นโยบายเรื่องของ Entertainment Complex นะคะซึ่งมันมีมุมทางการเมืองที่น่าสนใจจากพรรคภูมิใจไทย เมื่อวานนี้เนี่ยคือถ้ามองในมุมของเอ่อมองในมุมของการเมืองถือว่าเป็นการขยับเขยื้อนของภูมิใจไทยที่น่าสนใจทีเดียวนะคะเพราะอย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังไปตอนหนึ่งกับเรื่องของพระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex หรือว่าร่างพระราชบัญญัติเรื่องของคาสิโนเนี่ยแหละที่ตอนนี้ร่างมันออกมาเรียบร้อยแล้วระบุรายละเอียดเอาไว้อย่างชัดเจนนะคะว่าจะมีบอร์ดในการควบคุมนโยบายบอร์ดกำกับดูแลคนที่จะเข้ามาเปิดคาสิโนได้จะต้องมีรายมีเงินลงทุนเท่าไหร่มีอายุ กี่ปีนะคะสัมปทานกี่ปีต่ออายุยังไงคนที่จะเข้าไปเล่นต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะคะแล้วก็เตรียมที่จะเปิดให้ประชาชนได้แสดงความเห็นกันกับเรื่องนี้ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรแต่เมื่อวานนี้มีท่าทีของพรรคภูมิใจไทยเพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีการประชุม เป็นการประชุมนอกรอบที่มีข่าวว่าทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยก็มีการเรียกประชุมว่าเออจะมีความเห็นยังไงนะพรรคร่วมจะมีความเห็นกับร่างพรบฉบับนี้ยังไงเนี่ยนะคะ ภูมิใจไทยเองมีการแสดงจุดยืนที่น่าสนใจกับเรื่องนี้ค่ะโดยเขามีการประชุมกันเมื่อวานนี้นะคะกับพรรคหลังจากที่มีการประชุมพรรคร่วมรัฐบาลเมื่อวานนี้แล้วก็พรรคเพื่อไทยก็ส่งร่างไอ้คาสิโนเนี้ยนะคะมาให้พิจารณาเบื้องต้นหลังจากที่ภูมิใจไทยพิจารณาเรียบร้อยแล้วก็มองว่าไม่เห็นด้วยค่ะ ไม่เห็นด้วยในสาระสำคัญของร่างพรบฉบับนี้ประเด็นแรกเขามองว่าร่างพรบนี้ไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องของการพนันผิดกฎหมายอาจจะทำให้มีทั้งพนันบนดินและพนันใต้ดินซึ่งอาจจะเป็นปัญหาต่อไปได้ ประเด็นที่สองเขามองว่าเรื่องของผลประโยชน์ต่อรัฐและต่อประชาชนที่ยังไม่ชัดเจนแล้วก็ยังไม่มากพอสำหรับการที่จะลงทุนทำเรื่องนี้นะคะว่าตกลงแล้วลงทุนไปแล้วเนี่ยจะได้มาคุ้มหรือเปล่า รัฐจะได้อะไรกลับมาคุ้มหรือไม่แล้วประชาชนจะได้อะไรจากเรื่องนี้ อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของผลกระทบในเชิงของการขับเคลื่อนและการกระตุ้นการท่องเที่ยวที่ยังไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าการทำคาสิโนจะเป็นสิ่งที่กระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศไทยได้จริงหรือเปล่า เพราะเขาก็มองว่าจริงๆรอบบ้านเราเนี่ยมันก็มีคาสิโนอยู่หมดเลยนะรอบบ้านเรามีหมดเลยนะและแต่ละที่เขาก็จะมี จุดเด่นของเขาแล้วเราล่ะถ้าเราจะทำคาสิโนอย่างเพื่อนบ้านบ้าง เราจะเอาอะไรไปดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วนักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวบ้านเราเขาอยากจะมาเล่นคาสิโนจริงหรอหรือเขาอยากจะมา ดูเรื่องอื่นๆของประเทศไทยประเทศไทยมีสิ่งที่ดีงามมากกว่าหรือเปล่าที่จะเป็นเสน่ห์ดึงดูดให้กับนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวยังประเทศไทย คาสิโนจะเป็นกุญแจดอกสำคัญในการที่จะให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาจริงหรือเปล่า นะคะ และก็ประเด็นที่สี่ ในพรบฉบับนี้เบื้องต้นไม่เห็นมาตราไหนเลยค่ะ ที่พูดถึงเรื่องของการช่วยเหลือหรือว่าดูแลแรงงานไทยในการจ้างงาน อันนี้น่าสนใจนะ เรื่องของแรงงานเนี่ย เพราะว่า คนที่เขา เห็นด้วยกับเรื่องนี้เขาก็มองว่า เฮ้ย การมี Entertainment Complex เนี่ย มันจะเกิดการจ้างงานหลายหมื่นตำแหน่งเลยนะ เพราะว่าข้างในเนี่ยมันก็ต้องมีการจ้างงานเยอะแยะมากมาย แต่ มันก็มีมุมหนึ่งที่น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า เอ่อ ถ้าหากว่า Entertainment Complex เนี่ยหวังที่จะดึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้เข้ามา แปลว่าแรงงานที่จะเข้ามาทำงานใน Entertainment Complex หรือแม้แต่ในคาสิโนนั้น จะต้องมีทักษะหลายเรื่อง หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของภาษานะคะ ซึ่งอันนี้เป็นจุดอ่อนของของเรา และเพราะว่าเราเพราะเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับงานโรงแรมงานบริการ จะเห็นแรงงานข้ามชาติ เดินทางเข้ามาทำงานในบ้านเราเยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะมาจากแถบ อะไรอะแถบเอ่อฟิลิปปินส์ที่เขาก็ได้ภาษาด้วย หรือว่าเพื่อนบ้านของเราอย่างเอ่อเมียนมา คนเมียนมาที่มีการศึกษาแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออเขามีเอ่อมีมีความรู้มีการศึกษาเขาก็อยากจะมาหาโอกาสที่ดีก็เข้ามาทำงานในบ้านเราแล้วเขาก็ได้ภาษาด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ค่าจ้างก็เรียกไม่แพงอย่างเงี้ยคือมันก็เกิดคำถามขึ้นมาว่าแล้วถ้ามันเกิดคาสิโนแบบนี้ขึ้นมาจริงๆ คนไทยจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้จริงหรือไม่หรือเขาจะไปจ้างงานแรงงานต่างชาติที่มีคุณสมบัติที่ดีมากกว่าคนไทยหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจไทยก็ มองว่า ไม่เห็นด้วยแล้วก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนจากเรื่องนี้นะคะคืออันนี้ถ้ามองในมุมของการแสดงจุดยืน ว่าเออพรรคการเมืองพรรคนี้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะคะแล้วก็มองในมุมว่าอาจจะมีคนมองว่าโอ้โหกล้าเนาะ กล้าในการหักพรรคเพื่อไทยเพราะว่านโยบายนี้เป็นนโยบายสำคัญของพรรคเพื่อไทยที่ต้องการจะผลักดันให้สำเร็จนะคะ แต่ภูมิใจไทยเองก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็กล้าที่จะมา ค้านนโยบายสำคัญของพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลแบบนี้ก็เป็นมุมที่น่าสนใจแต่อีกมุมนึงเขาก็มองว่าการออกมาของภูมิใจไทยตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันแบบนี้เนี่ย หวังจะต่อรองอะไรหรือไม่ในทางการเมืองอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะซึ่งเราก็ไม่รู้เจตนาที่แท้จริงหรอกว่าการออกมาของภูมิใจไทยเนี่ยเป็นการออกมาในช่วงจังหวะเวลาแบบนี้เพื่อหวังจะต่อรองอะไรทางการเมืองไหมเพราะคนก็มองกันนี่เล่าให้ฟังเฉยๆนะเพราะว่าคนก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานาคนที่เขาดูการเมืองเนี่ยเขาก็มองว่า การออกมาแบบนี้มันเป็นช่วงเวลาของการจะมีการปรับครม.ด้วยจะมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญสำคัญในรัฐบาลด้วยเนี่ยนะคะจะต้องการออกมาเพื่อที่จะเอามาเป็นข้อต่อรองอะไรหรือไม่นี่ก็ว่ากันไปหรือเป็นความจริงใจของพรรคภูมิใจไทยที่ต้องการแสดงจุดยืนว่าเขาไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เพราะมันก็เป็นข้อกังวลของสังคมว่ามันจะสร้างปัญหาสังคมเกิดขึ้นตามมาหลังจากที่เกิด Entertainment Complex นะคะอ่ะต้องรอติดตามว่า หลังจากนี้เวลาจะทำให้ทุกอย่างคลี่คลายให้ได้เห็นว่าการออกมาเนี่ยเขามีจุดประสงค์ที่แท้จริงอะไรยังไงบ้างนะคะ